สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จิปาถะ channel ช่องเดิมเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้พามาทำขนมอบแบบง่ายกันค่ะ ส่วนผสมน้อยไปชมกันเลยค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ แผ่นแป้งทำขนมสำเร็จรูปสำหรับทำขนมอบ สองร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม คอตเทจชีส สองร้อยห้าสิบ กรัม ลูกเกด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เกลือป่น หนึ่งเศษสี่ช้อนชา มะม่วงหิมพานต์ทุบหยาบๆ หกสิบ กรัม น้ำตาลทราย ห้า ช้อนชา ไข่ไก่ หนึ่ง ฟองสำหรับทาหน้าขนม มาลงมือทำกันเลยค่ะ มาเริ่มลงมือกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะใส่ตัวของชีสลงไปนะคะท่านผู้ชม ชีสตัวนี้ทำจากนมนะคะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นค่ะก็บี้บี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ บี้แบบนี้เลยนะคะ ให้เขาแตกตัวแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปค่ะ จากนั้นค่ะก็ใส่ลูกเกดลงไปเลยนะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนที่ไม่มีลูกเกดนะคะ หรือว่าชอบอผลไม้แห้งอย่างอื่นนะคะ ก็สามารถใส่ได้ค่ะ จากนั้นค่ะก็คนๆๆๆให้เข้ากันนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็จะเพิ่มน้ำตาลลงไปนะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนที่ชอบหวานก็สามารถที่จะเพิ่มปริมาณน้ำตาลได้นะคะ สองช้อนชาค่ะ
อ่านั่นแหละพอแล้ว พอแล้ว
นี่นะคะ เพิ่มความกลมกล่อมลงไปอีกนิดด้วยเกลือค่ะ จะใส่เกลือลงไปประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แค่นี้นะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเค็ม คนให้เข้ากันดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ไส้ขนมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนถัดไปเลยค่ะ จากนั้นค่ะเราก็เอาแป้งที่ทำขนมนะคะ เป็นแป้งสำเร็จรูปนะคะท่านผู้ชมค่ะ วางลงไปแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็เอาไส้ขนมนะคะ วางลงไปเลยค่ะ
แล้วก็ม้วนเหรอ อ๋อ
แบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็พับเลยนะคะ
นี่นี่ขี้ขี้ไส้มาหน่อย
จากนั้นเราก็ทำการพับเลยค่ะ พับแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ไม่ต้องนวดยากเนาะ
ใช่ พอเราม้วนเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ เราก็ทำการเอาไข่ค่ะ ไข่นะคะ ทาลงไปบริเวณหน้าขนมให้ทั่วเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ทาขนมของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าเตาอบกันนะคะ ซึ่งเตาอบวันนี้จิปาถะก็ใช้ไฟอยู่ที่ใช้ไฟบนล่างนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาค่ะ เราจะอบอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหน้าตาขนมของเราจะเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้ขนมของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมคะเป็นไงคะ หน้าตาน่ากินไหมล่ะคะ กินกับกาแฟอร่อยเวอร์วังค่ะท่านผู้ชมค่ะ หรือว่าจะกินกับโอวัลตินก็เข้ากันสุดๆค่ะ เป็นอาหารเช้าที่ง่ายมากๆและวัตถุดิบน้อยมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ